สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับก็มาพบกับครูต่องแล้วนะครับ ในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์ อุปกรณ์นั้นเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเล่นกีฬาแข่งขันกีฬา หรือใช้สำหรับการออกกำลังกายนะครับ อย่างอุปกรณ์อย่างวอลเลย์บอลอย่างเงี้ย ก็จะต้องมีอุปกรณ์นะครับก็ต้องมีลูกวอลเลย์บอล เน็ต อย่างฟุตบอลก็จะมีลูกฟุตบอลแล้วก็โกล อย่างบาสเกตบอลก็จะมีลูกบาสเกตบอลแล้วก็แป้นบาสนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์เนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องสามารถที่จะควบคุมอุปกรณ์นั้นได้ นะครับสามารถที่จะบังคับอุปกรณ์ได้นะครับแล้วก็ใช้ทักษะร่างกายเนี่ย ได้อย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึก ท่าต่างๆกันนะครับ ท่านี้ก็คือท่าทุ่มลูกบอลนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ อันนี้เป็นลูกวอลเลย์บอลนะครับแต่ถ้านักเรียนมีลูกบอลประเภทอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้แทนได้นะครับ การทุ่มบอลนะครับนักเรียนก็ต้องคว่ำมือลงนะครับจับลูกบอลในลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับ ดู นะครับ จับประมาณนี้นะครับ ยืนแล้วก็ทุ่มลูกบอลลงพื้นนะครับควบคุมลูกบอลเนี่ยให้สามารถที่จะ จับลูกบอลได้ และทุ่มต่อนะครับ นี้นะครับ ควบคุมทิศทาง ให้อยู่ใกล้ตัวของเรานะครับ จับบอลได้ทุ่มต่อได้นะครับ โดยไม่ให้บอลเนี่ยหลุดไปทางทิศทางอื่นนะครับ จับให้อยู่นะครับ เป็นไงครับนักเรียนคงทำกันได้นะครับ ท่าต่อไปก็คือโยนลูกบอลสลับมือนะครับ ก็จะหงายมือขึ้น นะครับถือลูกบอลไว้ แล้วก็โยนมา อีกด้านหนึ่ง รับให้อยู่นะครับแล้วก็โยนสลับกันไปมานะครับมาทำพร้อมกันเลยนะครับ นักเรียนจะต้องควบคุมทิศทางของลูกบอลให้ได้นะครับแล้วก็ รับลูกบอลให้อยู่นะครับ สลับ นะครับ จับบอลให้อยู่นะครับ ควบคุมทิศทางของลูกบอลให้ได้นะครับ ทำกันได้ไหมครับนักเรียน ท่านี้เป็นท่าเตะสลับกับคู่นะครับก็จะใช้เป็นลูกฟุตซอล นะครับ การเตะนักเรียนก็จะต้องทำท่าทางให้ถูกต้องนะครับ การเตะนะครับให้หันข้างเท้าด้านใน ออกไปอย่างนี้ให้บอลเนี่ยสัมผัสที่ ข้างเท้าด้านในบริเวณนี้นะครับ เตะไป นะครับ หันข้างเท้าด้านในออก นะครับอย่างนี้ นี่นะครับ การจับบอลก็ให้โดนข้างเท้าด้านในนะครับเหมือนกัน อย่างนี้ นะครับ ถ้าเพื่อนเตะมาก็ จับบอลด้วยข้างเท้าด้านใน นะครับ มาทำพร้อมกันนะครับ นักเรียนฝึกกันเยอะๆนะครับ ประโยชน์ของการฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์นะครับถ้านักเรียนฝึกมากๆฝึกจนชำนาญคล่องแคล่วแล้วนะครับนักเรียนจะใช้อุปกรณ์นั้นเนี่ยได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเล่นกีฬาที่ใช้อุปกรณ์นั้นหรือออกกำลังกายเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ งานทำลงสมุดนะครับ ให้นักเรียนเขียนประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์ วาดภาพ ระบายสีให้สวยงาม ครูต่องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย